มาทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
อืม
อือหืออันนี้จำเป็นนะต้องมีโบอยู่ป่ะถ้าเอาผักบังขนาดเนี้ย
มึง
กูไม่ไหวแล้วมันถึงมึงก็ยังจะฝืนไปอยู่นั่นแหละตีแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะตายเป็นร้อยตัวเลย
โอ้โห
ไปเล่นคนเดียวไป
ข้างหลังว่าเราเป็น food court ปะ
ขอก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวไม่มึงเอาให้เขาดูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะก๋วยเตี๋ยวจริงๆ
Good morning สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้แม่ทำอะไรบอกเลยว่าใครที่รอแม่มาแจกสูตรอยู่เราได้ทำการบอกมาเรียบร้อยแล้วว่า
มาเมนูนี้ขอแจกสูตรให้เพื่อนๆนะ
นี่จัดให้แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่น เราจะต้องไปปลุกโบและจะต้องไปบอกแม่ว่า เราพร้อมแล้ว ลงไปกัน ลงมารอบที่สองยังไงกันยังไงทุกคนแปรงฟันกันหรือยัง
ไม่กินข้าวแล้ว
ยังไม่ได้ต้องแปรงฟันก่อน
ทำไมอะมีสิทธิ์อะไรอะจะกินข้าว
แปรงฟันก่อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแปรงฟันกันตอนเช้านะไม่ได้กินข้าวเช้าเราต้องแปรงฟัน
ได้ โอ
จะบ้อกว่านี่เดี๋ยวมีให้
อ่า
เฮ้ยใช้อยู่เอาของโบมาเหรอ
โบใช้อยู่ที่บ้านเจ้ของโบมาปะเนี่ย
ให้ ของเจ้นี่ทุกคนคุณคุณกันไหม
เหมือนของโบที่บ้านเลยอะ
เป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่อ่ะ
มาชอบสีฟ้า
ทำไมอ่ะ
มันเป็นสมุนไพรที่ใช้ง่ายแล้วก็ใช้นิดเดียวปากสะอาด
อุ้ย
หอมเลยแบบมาชอบ
เฮ้ย
มาเวลาหมดมาชอบไป
ไปซื้อมาใช้อ่ะ
โอ้
เฮ้ยโบขอ
มาชอบมากเลย
ไม่แต่เห็นจริงๆในห้องน้ำเนี่ยแบนเลยอุ้ยถ้าโบชอบรสอะไร
โบชอบอันนี้
สเปียน
สเปรย์มิน
เพราะว่าอะไรสดชื่นใช่ไหม
โอ้โหอันเนี้ยไหลเลย
แต่เจ๊ชอบสีอะไรไทย
ขาว
เจ๊ชอบสีฟ้า
ขาว
เจ๊ชอบสีฟ้ารสดั้งเดิม
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เราจะแปรงฟันกันด้วยยาสีฟัน
เทพไทย
นี่วิธีใช้นะทุกคนใช้นิดเดียวนะเพราะว่าเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด พวกเราไปแปรงฟันกัน
บัตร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 ที่บัตรที่บัตรที่บัตร
จะบอกว่าตอนที่เราแปรงฟันอยู่ทุกคนคือรู้สึกเหมือนกันเลยว่าปากไม่เฟื่อนเลยเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายมากใช้แล้วรู้สึกเลยว่าฟันสะอาดจริงๆแทบไม่น่าเชื่อเลยทุกคนว่าใช้ไปนิดเดียวแล้วที่สำคัญราคาก็คือไม่แพงเลยใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาด เพราะว่าหนึ่งหลอดเจ็ดสิบกรัมเนี่ยเขาใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลย อืม อ้ายหุยรู้สึกปากสะอาดปะ
รู้สึกมากเลย
ศาสตร์
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสมุนไพรหลายชนิดมาก
โอ้โห
ทำให้ปากเราสะอาดแล้วก็ดีต่อเหงือกแล้วก็ฟันของเราด้วย
จริง
แต่
ช่วยลดค่าฟันแล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากด้วย
โอ้โห
เนี่ยเป็นสิ่งที่เจ้ไม่ต้องบอกเนี่ยรู้เลยเพราะว่ารู้สึกเลย
แล้วเขามีทั้งหมดสี่รสรสดั้งเดิมอ่ารสดั้งเดิมรส spearmint
ใช่รสดั้งเดิมเลยอันนี้รสดั้งเดิม
มีรสเกลือด้วย
รสเกลือแล้วก็อันนี้อยากลองใช้มากเลยเดี๋ยวจะไปลองใช้ใช่
อุ้ย mix fruit
mix fruit สีชมพู
นี่ฟูสีชมพูรส
ปากสะอาดแล้วกินข้าวกันแจกสูตรวันนี้แจกสูตร
โอ้ย
อุ้ยจากสู
เมี่ยงหมูกรอบแจกสูตรค่ะเพื่อน
ค่ะ
เป็นหมูกรอบเจด้วยนะ
ๆใช่ไปดูกันไปดูกัน
มาดูกันค่
บอกเลยทุกคนนี่คือเครื่องปรุงของเรา เห็ด กระเทียม พริก มะนาว ผักสลัด แป้งทอดกรอบ ถั่วลิสง หมูกรอบแบบมังสวิรัติ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ นี่ แล้วก็หมี่ อ่า เพราะวันนี้เราจะทำเมี่ยงหมูกรอบมังสวิรัติค่ะ ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดนะ แล้วเราลวกอะไร
เส้นหมี่ค่ะ
ลวกเส้นหมี่ลงไป อย่างนี้เลย
อ่าเอาไปกินกับเมี่ยง
ลวกหมี่ก่อนนะ พอลวกเสร็จปุ๊บเราคลุกกระเทียม
ใช่ต้องใส่กระเทียมเพื่อไม่ให้มันติดกัน
ใส่น้ำมันไม่เยอะมากนะแล้วเราก็ใส่อะไรลงไป
ไม่เยอะ
หมูกรอบแบบมังสวิรัติลงไป
ก็ใส่นี่ลงไป
นี่ถ้าเราอยากได้แบบกรอบนะทุกคน ให้เพิ่มน้ำมันเข้าไปเป็นประมาณนี้ นี่แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดนะทุกคน เราเคยแจกสูตรไปแล้วเห็ดนะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำอะไรคะระหว่างที่รอ
ปั่นน้ำจิ้มค่ะ
ปั่นน้ำจิ้มใส่พริก ใส่อะไร
ใช่
กระเทียม
ใส่ถั่ว
ไปเลย อ่า นี่เทออกมาจะเป็นแบบนี้หยาบๆนะ น้ำปลาเจ ใส่มะนาวลงไป เป็นการกะเอา น้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้ ว้าว โอ้ เป็นตาแซบเด้อ
แล้ววันนี้มันเกิดอะไร ถึงได้มาอันนี้จำเป็นนะต้องมีโบอยู่ป่ะถ้าเอาผักบังขนาดเนี้ย
ถ้าโบอยากให้เห็นหน้าตัวเองโบต้องรีบกินผักให้หมด
อ่า เป็นวิธีที่บอกกินผัก
ไม่เหลือ อะไร
โบกินผักอยู่แล้วแจ้ไม่รู้อ่ะปกติโบก็กินผักอยู่แล้ว
ก็กินดิ ถ้าถ้าหยิบบดเนี่ยเห็นปะ
เนี่ย
หมี่คลุกกระเทียมอ่ะ มันใช่เลยอ่ะ
เอาอะไรมาตื่นเต้น
ฉันชอบกินหมี่คลุกกระเทียมมาก
ไม่เหลืออะไรเธอแล้วไม่เหลือแล้วเธอหมดเยื่อใย ความรักในใจ จบไปเมื่อเธอทิ้งกัน อย่าหวังให้เราเป็นอย่างเคยเลยตอนอวสานเรื่องราวของเธอและฉัน ยัมมี่ไหมอะตุนปากเป็ด เลยตอนอวสานเรื่องราวของเธอและฉัน เฮ้ยเลิกทำตัวอย่างนี้ได้ป่ะไอโบมึงโตได้แล้ว
แล้วทำไมคนที่โตๆจะต้องไม่ทำตัวอย่างนี้วะ
มันจะกินมันพูดเพราะอะไรอ่ะมันก็ถามตัวเองเลย
พูดอะไรเดี๋ยวตบเลย เนี่ยถ้าโตต้องเด็ดขาดตบคือตบไอ้แต่หมูกรอบอันนี้อร่อยอันนี้ยอม
ต้องแกะ ชิมดิ
คิมมีหนวดโตไหม
ชิม บอกแล้วอร่อย
เอ้า
เออ
มึงจะกินหมูกรอบจริงทำไมอร่อย
อร่อยมากทุกคนบอกแล้วเหมือนหมูกรอบจริงเลย
ไม่เหมือนแต่มันเป็นอย่างอื่นที่อร่อยคือมันไม่ได้เป็นแบบหมูกรอบแต่ว่ามันเป็นบางอย่างที่อร่อยไปเลยอะแต่หมูกรอบมันจะมีความคลาสสิกของมัน
อืม
นั่นคือชั้นมันหมูเฮ้ยอร่อยนะอันนี้ถือว่าเด็ด
อือหือ อืม แต่ที่คลาสสิกที่สุดคืออะไรป่ะเห็ดเห็ดนี่คือหอม
หอมยังไง
ยุงยุงตบยุงทีหลังกูแอบเลย
มันตายแล้ว
อย่าตียุงตอนเด็กรู้สึกผิดมากเลยปะน่าจะโตบีบีนิดนึงตอนประมาณปสองอะถ้าจะคิดถึงเรื่องเจ้ากรรมนายเวรก็คิดถึงเรื่องนี้ได้เหมือนกันแมงวันตบแมงวันทีเป็นร้อยตัวรู้ปะไม่ตบยุงนะคะ advance เคยเห็นไม้ตีแมงวันปะกูนั่งตีเล่นอะพัวพัวพัวมันมีอยู่โซนหนึ่งที่โรงงานเก่าอะแมงวันเยอะใช่ปะมะตรงแทงอะ
ตีแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะตายเป็นร้อยตัวเลย
นั่นแหละขอโทษนะคะแมงวันตีเพลินเลยตอนนั้นอะ
แต่เขากวนตีนอะ <laughs> แต่ก่อนโบก็ไม่ตียุงนะแต่พอเพื่อนโบตีโบก็ตีเลยมาทำก่อนอะ
อือหือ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 
อือหือ อร่อยได้ยังไงวะ มึงอันนี้ถือว่าเกินเหตุนะ
กูไม่อยากพูดอะไรเลยอะพูดดิ อร่อยไม่ไหว อือหือ
จะบอกว่ารายการเราเป็นรายการที่คือถ้ากินก็คือกินอะถ้าไม่กินคือไม่กินเลยอะเข้าใจใช่ไหมอันนี้อันนี้เข้าใจหรือเปล่า
อะไรที่อร่อยและอะไรที่ดีบ้านเราจะอินมากแนะนำนะถ้าเกิดสมมติว่าใครดูแล้วหิวไปด้วยนะแนะนำให้อะไรป่ะพอตอนวิธีทำแล้วก็ไปทำตามทำตามเสร็จปุ๊บนั่งดูแล้วก็กินไปพร้อมกันนี่คือสิ่งที่ perfect
เฮ้ยอันนี้คือฟินฟินอร่อยหมดจดเลยนะเพราะโบเคยทำแล้วแต่ก่อนติด
ใช่
Running Man
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยถูกใจ
ไม่เคยถูกใจ
มาก่อน
แต่ก่อนติด Running Man แล้วเขาชอบแบบไปแวะตรงทางรถอะ
อ๋อแล้วเขาชอบไปแวะกิน
แล้วเขาชอบไปกินมาม่าหรือว่าจะจังเมียว
จะจะมา
แล้วโบก็จะต้องไปหามากินบ้างเว้ยแล้วก็นั่งดูไปด้วยกินไปด้วยทุกคนทุกคนรู้ปะ
คือคือพอดคือพอดก่อนแล้วก็ไปดูหรือว่าไง
ไม่ได้กดพอสคือเตรียมมาเพื่อจะมาดู
เอาแล้วก็กินจะจังเมนพอดีเหรอ
คือรู้ว่าต้องมีกินสักอย่างหนึ่งอะกินอะไรก็ได้ขอให้กินเหมือนกันอะก็คือรู้สึกชอบ
อือหือ แบบแบบ
เอาออกไปได้ปะจะเอาลงก่อนแล้วเดี๋ยวโบจะเอานี้ลง ใครเอานี้ออก
อ้าวงั้นเอาใหม่งั้นเอาใหม่อ่ะเดี๋ยวจะยกขึ้นโบยกขึ้นแล้วเอาอันนี้ออก
อาจจะเอาอีกหนึ่งออก
อืม
ไม่เอาวางใหม่
แล้วโบถือสีเขียวก่อน อ่ะเราจะเอาขึ้นโบเอาออก
มันจะเอาออกไง มาม่าออกให้หน่อย
มา
แม่นี่มี
อันนี้ออกให้หน่อยแม่
คุณอ่างใหญ่หลวง
กว่าจะเสร็จเนี่ยไปดูเบื้องหลังนะโอ้โห
อ๋อ นี่โบบอกว่าโบไม่กินหมูกรอบเจแม่ทำอะไรวะก๋วย
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ
น้ำตก
มึงเขาเสกมาบ้านหลังบ้านเราเป็นร้านอาหารตามสั่ง
มึงหลังว่าเราเป็น food court ปะนี่
ขอก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยว
ไม่มึงเอาให้เขาดูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะก๋วยเตี๋ยวจริงๆ
ไม่
กูนึกว่าไปสั่งมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
แล้วแม่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แม่เสกก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้
ได้ยังไงวะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันจะมีเหมือนเป็นไอเนี่ย
ไม่แต่เขาก็เขากูเข้าใจแต่ดู
มาม่าครับอะเข้าใจปะ คือแบบแค่แค่ลวกแล้วเอาขึ้นอะ
แต่กู แต่มันไม่ใช่ มันเหมือนเกินไป
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยนะ
เปลี่ยนเนื้อเลยเหรอโอ้โหแกมีทุกอย่างอ่ะนี่วันก่อนในหมู่บ้านเจ๊อยากเกเน่สุกี้แห้งใส่ไข่ฮะมังสวิรัติวันนั้นกินมังเจ๊ก็แบบว่าอะไรปะให้น้องสั่งให้หน่อยน้องบอกเจ๊ขาเขาบอกว่ารอสามสิบนาทีนะคะพอดีคิวเยอะสิ่งเจ๊ทำคืออะไรปะโทรหาม้าภายในสิบห้านาทีเสร็จสุกี้แห้งใส่ไข่มังสวิรัติ
เนื้อเปื่อยด้วย
เบื้องหลังคนอื่นอาจจะแบบเออคิดว่าทำนี้
แต่เบื้องหลังคืออย่างนี้
อันตาลาบุรี
โบลอง test มาปะเดี๋ยวลองขออะไรสักอย่างเลยตอนนี้
มึงจะโดนด่าไง มึงโดนด่าไง
คือขอได้นะแต่ต้องโดนด่าก่อน มาเคยกินฝีมือตัวเองยัง
กินแล้วอร่อย
ให้คนอื่นชมไหม
อ๋อกินได้ มันไม่ค่อยชอบกินฝีมือตัวเองอ่ะไม่ชอบเลยกินแล้วอร่อย
มารู้ป่ะของมาคืออร่อยทุกคำอ่ะ
ขอบคุณละลูกขอบคุณมากขอบคุณนะ แค่นี้ก็หายเหนื่อยละ
ไม่ปกติ
ไม่แต่ข้อเสียของเมี่ยงคืออะไรป่ะ
เหงื่อกูพังหมดแล้วเพดานกูพัง
อ่ะมาจะให้โบทายกับบิวทายนะมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาเรียนจบเรียนจบแบบจบปริญญาตรีอ่ะแล้วพ่อเขาภูมิใจมากเลยลูกเขาจบพ่อให้ตังค์ไปเจ็ดหมื่นให้ไปซื้อรถป้ายแดงแต่เขาไม่ไปซื้อรถจะให้บิวโบทายว่าเขาไปซื้ออะไร
เอาเงินไปโปะหนี้
ไม่ใช่
คือมึงอ่ะเป็นคนไม่คิดอะไรเลยมึงตอบเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งตอบ
ไปถ่ายที่ให้พ่อ
ไม่เอาไปซื้อไม่ได้ไปถ่าย
เจ็ดหมื่นเหรอ
เออเจ็ดหมื่น
ซื้อที่ให้พ่อ
มึง
กูไม่ไหวแล้วมันผิดมึงก็ยังจะฝืนไปอยู่นั่นแหละ
คือโจทย์มีแค่นี้เหรออะ
อืม
ตอบถูกได้เลย
ให้พันหนึ่งเลย
แล้วพอคนทายถูกก็มาบ่นกับโบ
ให้แบบว่า
อ้าว อ่ะเล่าใหม่อีกทีนึง
สองร้อยอ่ะ
อย่าเล่นเลย
กูไม่ได้งงเลยนะทำไมเงินมันลดงง
เอาเร็วๆเล่าใหม่เล่าใหม่อีกรอบนึง
ลูกชายเขาเรียนจบพ่อภูมิใจมากเลยเลยให้เงินไปเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละประมาณนี้ให้เอาไปซื้ออะไรก็ได้
พ่อมีฐานะไหม
พ่อไม่มีฐานะ
แต่สิ่งที่ลูก
ซื้อต้นไม้มาปลูกเพื่อที่จะทำสวนทำไร่
เจ็ดแสนหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละเจ็ดแสนมั้ง
แม่ไม่น้ำพ่อไม่มีเงินเหรอ
พ่อเก็บมาทั้งชีวิตอ่ะ
อันนั้นพ่อรวยมากเลยนะ
เจ็ดแสนนี่รวยนะ
เออประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนนี่แหละ
โอ้โหประมาณได้ยังไงมันหลักนึงเลยนะ
เอาเจ็ดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นแต่เขาบอกเกือบล้านอ่ะ
ก็ต้องเจ็ดแสน
เออเจ็ดแสนเจ็ดแสนอ่ะให้ไปเจ็ดแสน
นี่คือพ่อ
เอาไปถ่ายที่ให้พ่อ
อุ้ยเจ็ดหมื่นดีกว่า
โอ้โหไปเล่นคนเดียวไป
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นไม่ใช่เจ็ดแสน
แล้วไหนถึงร้านเลย
เกือบล้านเลย
นั่นแหละเกือบล้านแหละ เอาเร็วๆทายมา บอกว่าบิวกับโบทายไม่ถูกแน่อันเนี้ยไม่ว่าธนินก็ทายไม่ถูก
มา ไอ้ปลดหนี้พ่อ
ไม่มี
พ่อจะเอาเงินให้เป็นลูกไปใช้จะให้มากลับมาปลดหนี้ให้อีกเหรอ
มาคิดไม่ถึงแล้วเขาจะไปซื้อสิ่งนี้
หมวกกันน็อกที่ดินเพื่อให้พ่อกับเขาไปอยู่ด้วยกัน
ไม่
กูบอกอยากพูดที่ดินเพลงนะ
เครื่องมือทำมาหากิน
ไม่
จักรยาน
เขาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้
มอไซค์
อืม
ทีวีโทรทัศน์
มีชีวิตอ่ะ
หรืออัปปะกา
รอควายเหรอ
อุ้ยควายเฉลย
แค่ได้สองร้อย
โอนมาด้วยสองร้อยวันนี้บุ๊กกินเยอะมากเลยมาเนาะ
อืมหมดเลยอ่ะ
นี่ทุกคนเคยเป็นไหม
อืม
เวลาแบบว่าหลังแปรงฟันเสร็จอะก็ยังไม่มั่นใจรู้สึกว่าปากไม่สะอาด
เคยเป็น
เป็นมากๆเลย
โอ้โหตลอดอะ
ทำไมอะ
รู้สึกว่าแบบมันยังแบบยังไม่สะอาดเลยอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
ใช่รู้ป่าวว่าปกติโบแปรงฟันกี่รอบ
กี่รอบ
สาม
เออโบแปรงแปรงทั้งวันเลยเนี่ย
สามจริงๆนะ
โทษนะเหงือกมึงล้นขึ้นไปข้างบนนี่นะ
แปรงจริงๆจนกว่าจะรู้สึกว่ามันแบบฝืดอะ
จริงเหรองั้นนี่เดี๋ยวเจ๊จะแนะนำนะเทพไทยบอกเลยตะเกียบเราใช้แล้วปาก
ใช่
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
รู้สึกปากสะอาดใช่เทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดเลยทุกคนอันเนี้ย
คือไม่ได้ติ่งไม่ได้อวยนะจริงๆแต่ว่า
คือ the best เลยอ่ะนี่ทุกคนจะบอกว่ายาสีฟันเทพไทยนะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นผลิตจากสมุนไพรจากธรรมชาตินี่มีอะไรบ้าง
มีพิมเสนมีกระบูนคอย
คอยการภูสะระแหน่เขาช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟันของเรา
ไม่ใช่แค่ฟันอย่างเดียวนะแต่เหงือกเราด้วยนะช่วยลดการสะสมของคราบหินปูนด้วยนะ
จับต้องได้ ช่วยพวกชากาแฟบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยช่วยด้วย
เวลาเรากินอะไรเข้าไปบางทีเราไม่รู้นะว่ามีเอฟเฟกต์ต่อฟันนะ
ใช่อีกอย่างหนึ่งคือช่วยลดกลิ่นปาก
โอ้โหอันนี้สำคัญ
ทำให้ปากรู้สึกสะอาดสดชื่น
กลิ่นปาก กลิ่นปากเป็นสิ่งสำคัญนะเวลาเราไปคุยกับใครถ้ากลิ่นปากเราไม่ดีจบละ
นี่
เราไม่มั่นใจไง
ใช่จบเลย
ทุกคนคะเขามีทั้งหมดสามขนาดสิบห้ากรัมสามสิบห้าบาทสามสิบกรัมหกสิบบาทเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
แล้วใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นประหยัดแล้วก็ถูกมากๆทุกคน
ใช่จะบอกว่าเขามีขายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะแล้วก็ร้านืค้าทั่วไปเลยเดี๋ยวเราจะ
อ ม
ใช่
ขึ้นให้ว่าที่ไหนบ้าง
เต็งแต่บอกเลยว่าวันนี้คือแบบว่า อร่อยมากถ้าทุกคนดูนะคลิปไหนนะบิวกินเยอะๆเนี่ยก็คือโคตรอร่อยอร่อยทุกคำพูดได้คำเดียวว่าเกลี้ยง
อืม ลองไปทำกันดูนะ
อืมไปแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วอะไปแปรงฟันก่อนไป
ไปไปแปรงฟันกันแล้วไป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 
ไปแปรงฟันด้วย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบายไปแปรงฟันก่อนนะบายโบมาพูดดิบอกมีขายที่ไหนบ้างเนี่ย
มีขายที่ไหนบ้างเนี่ย
อืม เก้าศูนย์ไงทุกคนตอนนั้นบอกเก้าศูนย์มาถามให้หน่อยมีขายที่ไหนบ้างเนี่ย
ถามให้หน่อยแม่มีมีขายที่ไหน เอาไหมถามให้หน่อยว่ามีขายที่ไหนบ้างเนี่ย บิวถามให้หน่อยว่ามีขายที่ไหนบ้างเนี่ย
ไม่มีคำว่าถามให้หน่อย
อ๋อถามอ่าไม่มี
บิวบอกว่าให้ม้าถามโบให้หน่อย
อะไรโบมถามให้หน่อยขายที่ไหนบ้างเนี่ย